สวัสดีครับ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรในดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
Alice the Bakers.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ วี อาร์ พี จี ครับแม่งพี่แม่งพูดแหลกน้องพูดเองเลย
<laughs>
<laughs>
เราจะมาเล่นเกม Sleeping Dog กันนะครับ
Slender Dog เว้ย
ปิดไฟแม่งเบย
เฮ้ยอย่าปิดดิ
ต้องปิดไฟด้วย ไอ้คนเลย ใครอยากเล่นนะขอบอกไว้เลย part แรกไปดู part แรกเลยเดี๋ยวพี่เขาเอาไว้ได้ description โอเค
โอเคครับ
ใครโหลดใครโหลดแล้ว co-op ไม่เป็นก็ดูคลิปนี้ซะนะฮะเดี๋ยวพี่เขาจะมีวิธีวิธี co-op อยู่
เดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวเราจะสอนตอน part เดี๋ยวเราจะสอนเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนเองนะครับ Hey you go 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 and go it go
ตัดคลิปก่อนเนี่ยพี่ ตัดคลิปไปแล้วเนี่ย
go
ทำไมเกมนี้มันโดดไม่ได้วะ
ก็ถามอยู่ว่าตัดคลิปแล้วหรอ
go
เดี๋ยวถ่ายอยู่
ก็ถ่ายอยู่ไงครับ
อ้าวนึกว่าเมื่อกี้ผมได้ยินว่าตัดคลิปอะ
ตัดกงตัดคลิปไร
อ๋อลำโพงผมเปิดเบา อยากรู้ไหมทำไมผมเปิดเบาไม่อยากได้ยินเสียงดังแฮ่ดัง
พี่ก็เหมือนกันแหละ แต่พี่ต้องเปิดดัง พี่ไม่ได้ยินเสียงพวกน้องพวกพี่
ๆโอ้ย
กูบินอีกแล้ว
โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้วเขาบินอีกแล้วเขาบินอีกแล้ว
พี่วีไปเก็บเลยเดี๋ยว
เก็บไม่เป็นครับเชิญเก็บกันตามสบายเลยครับ
ไปเก็บเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง
เฮ้ย คุณริวต้องเป็นคนเก็บอย่าลืม
ไม่เอาครับริวกาก โอ้พอพูดพอพูดคุณริวเก็บปั๊บแม่งขึ้นเลยนะ
เก็บเบยครับ
เก็บเร็วๆครับเออ
โอ้ย
เยี่ยมได้แผ่น
เก็บมาแล้ววิ่งหนี
วิ่งแล้ว
ไปวิ่งครับน้องน้องวิ่งไปภูเขาครับ
เฮ้ยไปไปไปลงลงเฮ้อเฮ้อ
น้อง น้องน้องเป็นริวครับ
เออ
น้องคือริวครับน้องไม่ใช่ป่องหรือ หรือตั๊กหรือหรือเจนะฮะ เจนที่สำเตะเอ้ยเจนที่สำตูด
น้องคือริวริวจิต ริวจิตหมูเงี้ยว
ใครก็ได้ดูข้างหลังไว้ให้หน่อย
โอเค เฮ้ย อย่าอย่าวิ่งเร็วดิครับแต่ดูหลังให้
ไม่ได้วิ่งเร็วครับมาน้องเดินครับ
เฮ้ยเจอภูเขา
ก็ภูเขานี่ไง
อ้าว
จะมาเก็บแผ่นที่สอง
อ๋อ อ่า เราจะเจอสามแผ่นปุ๊บมันก็เริ่มยากขึ้นแล้วนะครับ
แผ่นที่สามว่าตอนนั้นโอ้โห
แค่สองแผ่น โอ้ยกู กูวิ่งขึ้นเขาเลย
วิ่งแล้วไม่อยู่แล้ว
กูวิ่งขึ้นเขาเลย วิ่งขึ้นเขาทีนี่กูเข้ามาในซอกเขาเลยเนี่ย
เฮ้ยแครอทใช่
อ้าว โอ้โหเข้าซอกเขานี่ <laughs> โชคร้าย
เขาโซเขาไม่ไม่โชคแล้วครับเพราะน้องเก็บกระดาษให้แล้ว
เพราะ เยี่ยม
เยี่ยมแล้วน้องก็วิ่งขึ้นภูเขาฮะแล้วแม่งแล้วแล้วก็ให้มันเตะออกมาเองฮะ
บอกว่าอยากให้ขึ้นภูเขาน้องก็ยังขึ้นอีก
ขึ้นภูเขาแล้วเอามันออกมาเร็วนี่หว่า
ตกใจ
น้องมันเป็นตุ๊ดอ่ะโอ้ตุ๊ดว่ะ
น้องไม่ได้เป็นตุ๊ดพี่ต่างหากตุ๊ดตอนนั้นน้องบอกให้หันหลังพี่แม่งก็ไม่หันหลังแล้วใครแม่งวิ่งไปนู่นแล้ววะนั่นน่ะ
เอาแล้วน้องจะขึ้นภูเขาไหมน้องก็ตุ๊ด
พี่ก็ตุ๊ดแม่งวิ่งหนีน้องน้องแม่งวิ่งบุกอะเอาไงอะ
วิ่งบุกอะไรวิ่งขึ้นเขา
ขึ้นเขาแล้วก็เข้าไปข้างในแล้วสองตัวนี้แม่งมายืนเหี้ยอะไรตรงนี้ นี่นะป๋องกับเจเนี่ย
เอ้า ก็กูสารออ่ะโหกู
นี่นะป๋องกับเจ
ตกใจหมดโห
สารอนะเนี่ย
โยเรนในไรล่าแบบเป็นไรล่าแบบ
<laughs> เดี๋ยวหันมาอีกทีเอ้ยไปแล้วไปแล้ว
เออ
สปินนัก
แล้วอะตรงนู้นอ่ะเอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ
น้อง
มายังมายัง
ไปละกูไปละกูไม่อยู่ละ
คุณริวคุณริวคุณริวช่วย
ไม่อยู่แล้ว
พี่
นำทาง
มันเห็นอะไรแวบ
อัด เอ่อคุณป๋องครับอัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่ไงครับถ้าเกิดคัดอย่าบอก ทำไมล่ะครับ ก็คุณบอกให้ผมอัดเองอะ
เดี๋ยวตูด
ๆเอ้ย เสียงกายอีกแล้ว
ผมจะบอกว่าตรงท่อเขาใครผมจะบอกว่าตรงนั้นเป็นจุดหลักที่หมาป่ามันเกิดเลยนะฮะเอ้ย Slender Dog เกิดนะฮะเชื่อป้าเลยน่ะ
ทำไมล่ะครับหมาทำไมหมาต้องเกิดตรงเขาด้วย
แม่ง ตอนที่พวกเราเล่นตอนที่พวกเราเล่นรอบแรกกันพวกเราไปตรงนั้นใช่ปะตายกันทุกคนตรงนั้นอ่ะ
เออนะครับ มันเหมือนเป็นจุดเกิดของหมาครับ หมาทุกตัวต้องเกิดตรงนั้นนะครับ
เพราะว่ามันเป็นภูเขาสี่แฉกฮะมันเป็นภูเขาสี่แฉกเอ้ยสี่แฉกดิไม่ใช่สี่แฉก
แต่ผมมีคำถามครับ Slender Dog เป็นหมาตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ก็ตัวผู้สิครับจะให้เป็นตัวเมียไงฮะ
ผมว่าน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ
ผมว่าน่าจะเป็นตัวผู้อะไง
ต้องมีต้องมีต้องพวกเราต้องไปดูที่ไข่ของมันนะ
กลัวไม่รู้ แต่ตอนนี้ผมกลัว
เราต้องไปพูดกับหมานะฮะเราต้องไปพูดกับหมา
ครับมันจะว่ามันมีไข่มันมีนมหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่มีนมแปลว่ามันเป็นตัวผู้นะครับ
เราต้องไปถาม เราต้องไปพูดกับมันเองนะว่าเอ้ยนี่มึงเป็นตัวผู้หรือตัวเมียแม่งตอบทั้งสองเพศแม่งเป็นอาเบะ
อาเบะ
หรือตุ๊ดก็เป็นได้
เฮ้ยผมว่ารีบไปเหอะทางโล่งนี้ไม่ชอบ
โอ้
วู้
เต็มเต็มหน้า มันแบบว่าอุ้ย
เราต้องจับกลุ่มกันไว้นะจับกลุ่มไว้
อยากรู้อยากรู้ว่าไอ้คนสร้างแม่งคิดเสียงได้ไงแว่
เราหนีด้วยกัน
แว่คิดได้ไงว่าแม่งเสียง
ทางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลย
ถ้า ถ้าเสียงมันเบากว่านี้นะเสียงเด็กน้อยชัดๆอะแว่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  แว่อัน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 เด็กเสียงเด็กนั้นแม่งแว่แว่อันนี้แม่งแว่ไอ้เหี้ยโคตรยาว
โอ้ น้องพูดน้องพูดบ๊บบาบับเลย
ริวไม่อยู่เลย
จับมือไว้แล้วหนีด้วยกัน
ปิดไฟไว้และเดินด้วยกัน ปิดไฟสองคนเปิดไฟหนึ่งคน
จะบ้าหรือไงครับ
เขาต้องเบิกกันให้ครบครับเพื่อเป็นสักขีพยานว่าเรากำลังจะเดินหน้าไปดีครับคุณริว
ทำไมต้องให้ริวนำหน้าด้วยอ่ะริวกลัว
ก็ริวเป็นคนหากระดาษเก่งอะครับ ริวบอกไหนริวบอกว่ารู้ทุกซอกทุกมุม
โอ้หากระดาษเก่งมากเลยอย่าให้กดคุยอย่าให้กดคุยได้นะแล้วมีฝรั่งเข้ามาในเซิร์ฟนะกูจะด่าไหมไอสัตว์แม่งไม่ช่วยกูไอ้เหี้ย
ฝรั่งเหรอครับ
หันไปเฮ้อีกรอบนึงนี่กูนี่กูร้องไห้เลยเนี่ย
ฝรั่งมันยังไม่รู้จักฮามาชิผมเลย <laughs> อ้าวทำไมทำไมคุณติดสตันนะครับ ดูหลังให้ด้วยอย่าลืม จับตูดไว้
พี่จิ๋วดูข้างหลังให้หน่อยพี่จิ๋ว
อย่าดูซ้ายดูขวาให้
ไม่รู้ไม่ชี้อะไรอย่างนั้น
เฮ้ยอย่าดูให้อย่าดูหลังให้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จิ๋ว
เฮ้ยรีบนำทางเลยครับอย่าพากลับเขานะครับ
หันไปข้างหลังสิครับ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
ข้างหลังแม่งเต็ม
เอ้ยรอผมด้วยดิเฮ้ย
เมื่อเมื่อตะกี้พูดไปอยู่ว่าหันไปแห่แม่งมาแห่กูเลย
เอ้ย
เอ้ยนี่เรามาเจอโลงศพคนมั้งอ๋อตู้
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเมื่อกี้ Slender Dog
คอนเทนเนอร์
ปอเต็ก
นี่
โผล่มาหายไปอ่ะ
ตึง
ตรงตรงนี้มีอยู่แต่ว่ามันจะมีโอ้
อู้
แล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ว
อู้ She's quiet. Oh fuck. Now where you go? อ้าหมาป่า
หมาป่า
ไม่
เฮ้ยเมื่อกี้ Slender Dog bug อ่ะ
มันไม่อยู่เลย ในนั้นวะ หมาป่าอยู่ใน
น้องวิ่งมาไกลกับเพื่อนแล้วเนี่ย
พ่อคุณอยู่ในโรงสี่เหลี่ยมหรือไง
เอ้ยผมวิ่งมาสุดแมปแล้วนะเนี่ย โอ้ข้างหลังกู
ผมผมขอด่าหมาป่านะครับพ่อคุณอยู่ในโรง กล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้า
นะครับเขาด่าหมาป่านะไอสัตว์พ่อมึงเป็นพ่อมึงเป็นตระกูลเอนเดอร์แมนไงวะว้าไปว้ามาเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแป๊บนึงมันวาร์ปได้
เดี๋ยวอ่ะ
จบ
เฮ้ยแป๊บนึงเราอย่าอยู่กับที่ครับเราต้องวิ่งเดินหน้า
โอ้โหโอ้
น้องน้องโดนัทเขาล่อให้แล้วครับเขาเขามีนี่ไงเขามีเขามีกระดูกครับ
ใครๆก็มีกระดูกนั่นนะครับ
เออทำไมเขาต้องตามกระดาษด้วยครับอยาก
คุณไม่มีครับ
รีบไปเถอะครั่บ
คุณไม มีไงครับ
นี่เราจะไปไหนกันเนี่ย
น้องวิ่งไป น้องกำลังวิ่งไปที่ภูเขาสี่แฉกเนี่ย
เอาเอ้ยมันเป็นรั้วกันเว้ย
เอ้ยเจอกระดาษเว้ย
ตอนนี้เจอรั้วแล้วเราวิ่งมาสุดสุดเขตเสลดเป็ด
เอาน้องเจอชิงช้าน้องเจอชิงช้าสวรรค์
<laughs> ช้างสวรรค์ งั้นน้องหากระดาษอย่าพี่หนี
โอ้รอยมือกูไม่อยู่แล้วไอ้สัส
เยี่ยม นะครับ
ไอ้รูปมือปั๊บกูไม่อยากอยู่เลยว่ะ แม่งโลกนี้แม่งอันตราย
อ้าวมันวิ่งตามหลังมาแล้วมันวิ่งตามหลังมาแล้ว
<laughs> Slender Man ปกติมันไม่ตามหลังคนนะ ปกติแม่งจะดักหน้า
เออไอ้นี่วิ่งตามหลังเว้ย
อือหือเต็มเต็มหน้ากูเลย
ไปแย้วไปแย้วไปแย้วไม่อยู่แย้ว
เต็มเต็มหน้ากูเลยไอ้เหี้ยเต็มเต็มหน้ากูเลยแม่งก็ว้าไปไหนไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเจอใครอ่ะ
ตัวเองไอเอง
โอ้ น้องหมาน้องหมาน่ารักตาแดงแดงแอบแบลแอบแบลแอบแบลพอง
วิ่งไม่ได้แล้ว
โอ้ กูปิดไฟเลย
ออกแล้วอ่ะ
โผล่มาทีแม่งปิดไฟเลย ไอ้เหี้ย
เอ้ยวิ่งไม่ได้เว้ย
ไอ้สัตว์โผล่โอ้ย ด็อกอยู่ข้างหลังกู โผล่มาทีแม่งก็ปิดไฟเลย
วิ่งได้แล้วไปเถอะไปเถอะรีบไปเถอะ ไปดิ
เฮ้ยเร็วๆมารวมมารวมกันที่ภูเขาสี่ เฮ้ย เร็วๆมารวมกันที่ภูเขาสี่แฉก เร็วภูเขาสี่แฉก
ไม่รู้ไปทางไหนแต่มีวีมัว
เร็วๆ ภูเขาสี่แฉก ดูข้างบนสิสี่แฉกแม่งสูงชิบหาย แล้วแข็งด้วยนะ แข็งแข็งนี่คือหินแม่งแข็งนะ อย่าคิดทะลึ่งนะ อย่าอย่าคิดแบบทะลึ่งทะลึ่งนะ
หางหำสี่แฉก
จูสี่แฉก
เชิญนำหน้าเลยครับคุณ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 
ไม่ได้ครับผมไม่รู้ทาง
เจน เจนคุณเจน
ผมก็ไม่รู้ แม่งมั่วนี่เนี่ยกูสาอ้าวเฮ้ยคุณน่ะอ้าวปล่อยกูไว้คนเดียวอีก
เอ้ย กูบอกว่าให้มองข้างบนมันจะมีอยู่ไอ้พวกพี่บ้า
บ้าอะไรครับตอนนี้ท้องฟ้ามันมืด
มองข้างบนแล้วก็ยัง เนี่ย
มืดตึ๊บเลยอะ
มันมันเป็นป่ามองอะไรไม่เห็นอ่ะ
โอ้ยัง ยังกับแถวกู นะเนี่ย กูอยู่จุดเกิดของของด็อกเนี่ย
เออ
ของไอ้ด็อกด็อกเนี่ย โอ้
ไอ้นี่นี่ปิดเปิดไฟฉายวะโคตรมืดเลย
โอ้ปิดไฟฉาย
เออมันมืดๆไงไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยก็บอกเลยถ้าปิดไฟฉายแม่งแน่นอนว่าจะต้องเจอมันง่ายๆ แต่แม่งนี่กูไม่เจอเลย โอ้พูดปั๊บเจอเลย
ดีครับมาอยู่ตรงเขาไม่ใช่หรออย่าบอกนะว่า Slender Dog มันมีหลายตัว
ตัวเดียว แต่แม่งว้าไปว้ามาเหมือน Enderman เออแล้ว
ยิ่งกว่า Enderman แล้วอย่างนั้นอ่ะ
Enderman มันเกี่ยวอะไรด้วยวะ
เออมันยิ่งกว่า Enderman อีก
Ender
มาซะควันเต็มเลยอะ
Slender Ender Slender Ender
มาก็ ร้อยโลได้แล้วเลย
เอ้ย Slender Ender มันก็ไม่ต่างอะไรกันเลยนะ เพราะ Slender มันก็มีควอเตอร์ Ender มันก็มีควอเตอร์
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นหมาป่าแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้แม่งชนเมื่อกี้เดินชนมันอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะเนี่ยอยู่ไหน
เออมันเดินมาไงวะ
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
แอนอยู่ไหนอ่ะ
วิ่งแล้วไม่อยู่แล้ว
น้องถาม ไหนกัน พี่
วิ่งตรงมาเรื่อยๆกระดาษ
พี่อะไรอยู่ไหนกัน น้องอยู่ภูเขาสี่แฉก
โดนเต็มๆตอนนี้พี่ตายแน่นอนพี่ตายแน่นอนพี่ตายแน่นอน วิ่งไม่ได้ด้วยมันต้องมาอยู่ข้างหลังแน่แล้ว
ด้วยผมเจอกระดาษอ่ะ
เอ้ย ทุกคนอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้ว่าตอนนี้ที่รู้แยกแยกทางกันแล้วอะ
ไอ้ที่รู้ๆอ่ะพวกพี่ลองมองข้างบนดิถ้ามีต้นไม้บังพวกพี่ก็ไปหาที่โล่งๆแล้วทีนี้พี่ก็มองขึ้นข้างบนแล้วพี่ก็วิ่งตามมาเลยว่ามีภูเขา
ตอนนี้ไม่มีเวลามองนะครับ
ตอนนี้ผมกำลังวิ่งหนีอยู่ เอ้ยเจอกระดาษอะ
คลิกซ้ายตอนนี้ตายแน่เลยติดต้นไม้
เก็บสิครับ
<laughs> คลิกซ้ายเอาคลิกคลิก
เก็บไม่ได้
เสียงโคตรสะท้อนอะเสียงโคตรสะ
ซ้ายเก็บกระดาษ เฮ้ยเจอกระดาษให้คลิกซ้ายนะครับ
เก็บไม่ได้อะพอพอมันมันไปยืนตรงที่กระดาษเลยอะ
แล้วก็คลิกคลิกคลิกเยอะๆอ่ะ คลิกแรงรัวๆ
ตอนนี้ผมกำลังอยู่สปินไลท์ลาว
วิ่งไม่ได้แล้วอะ ตายแน่เลย
ผมกำลังอยู่สปินไลท์ลาวรอมา
ใกล้กระดาษ ก็ยิ่งดุมากขึ้นเรื่อย
ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วมงหมาอะไรเนี่ยไม่กลัวแล้ว
นี่ นี่อายจะตายก่อน <laughs>
ไม่กลัวแล้ว
ๆอ้า
ไม่กลัว หมาแน่จริงมาหากูดิ
ไอ้พูดงี้จะท้าไฟเหรอ
มันตามแต่ผมคนเดียววะ
ก็คุณมีกระก็ก็คุณเก็บกระดาษไปแล้วไงเออคนที่เก็บกระดาษมันจะตามอ่ะ
ไม่ได้กินเลย ไอ้เหี้ยเจออีกแล้วมันก็ถึงเจอ
ก็คุณอยู่ใกล้ตัวมันอ่ะ
ไอ้ที่ขาด
เฮ้ยตอนเฮ้ยทำไมชอบเจอรั้ววะ
เอ้ยพี่ครับน้องถามจริงๆเหอะพี่มองขึ้นข้างบนเถอะเดี๋ยวแล้วมาหาที่ภูเขาเนี่ย
ก็มองมันไม่เห็นบอกแล้ว
เดี๋ยว ก็เดินก็เดินมาเรื่อยๆดีเดี๋ยวก็เห็น
ก็นี่ไงพี่กำลังเดินมาเรื่อยๆเนี่ย
เจอ พ่อจัง เอ้ยผมว่าตายแน่เลยเนี่ยเจอมันห้ารอบได้แล้วน่ะ
คนที่ได้กระดาษเยอะสุดอะจะต้องโดนล่า แต่ทำไมกูโดนล่าวะกูยังหากระดาษไม่ได้สักแผ่นเลย
บอก ถ้าจะฆ่ากูก็ฆ่าเลยได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มางี้ฆ่าเลย
อย่าหลอกเลย
เอาแล้วทำไมคุณโดนัทไม่ คุณโดนัทก็อยู่แต่ภูเขานะ
อืมก็อยู่ไงไม่โดนอะไรเลยเนี่ย
ตุ๊ดชิบหาย
เนี่ยกำลังเนี่ยกำลังอยู่สปีดไล่ลาวอยู่เนี่ย
ตาย
ตุ๊ดชิบหายเลยอะ
ผมตายแล้วอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยแทนกำลังเดินอยู่เหรอเดินอยู่ในป่าใช่ปะ
ใช่ ตอนนี้
เรากด enter ดิเอ้ยลองกดลองกด spacebar ดิ
ดูตัวอยู่อ่ะ
ก็ spacebar ก็จะไปดูไอโดนัทอะไอตุ๊ดอะ
เห็นเราอยู่ที่ภูเขาอ่ะนั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไปดูดิ
แฟบอยู่แน่เลย
โอ้โห
เฮ้ย Slender Man หนีแล้ว เฮ้ย Slender Dog ดิไม่ใช่ Slender Man
กูวิ่งขึ้นเขาเลยกูเจอทีกูวิ่งขึ้นเขาเลย
แม่งโคตรหลอนเลยอ่ะ
ทำไมที่มันโล่งงี้วะ
สัญ สัญชาตญาณปลุกอะ พี่พี่ตายอย่างไหนพี่เบียร์
ยัง
ยังยังแทนยังไม่ตาย ตอนนี้ดูแทนอยู่แทนกำลังเดิน
ไปแล้ว
แล้วก็
ดูผมดิ
ไป
มีเสียงอะไร